เลยคือเรื่องการเขียน เพราะว่าเทอมนี้เราเขียนไปถึง แปด งาน แล้วแต่ละงานก็คือมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะ มันเหมือนเป็นการฝึกฝนทักษะการเขียนไปในตัว พอทำไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกว่าอ่านแล้วบทความมันน่าอ่านขึ้น เริ่มใช้คำที่มันสละสลวยมากขึ้น ก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราได้ติดตัวไปใช้ได้จริงในอนาคตแน่นอนเลยครับ สวัสดีครับ ทายวงศกรจันดิตครับ ก็ที่เลือกเข้ามาในโครงการ Be You LIFE นะครับ คือเคยมีโอกาสเข้าร่วมโครงการเมื่อตอนอยู่ปีสองครับ ตอนนั้นก็เข้ามาเต็มๆหนึ่งปีเลย เรารู้สึกว่าเราได้อะไรจากที่นี่ไปเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องการเขียน แล้วทีนี้ปีนี้ก็เป็นปีสี่เทอมสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าอยากได้ประสบการณ์เพิ่มเติมเข้าไปอีก เราก็เลยตัดสินใจมาสมัครดูครับ เพื่อที่จะได้มีผลงานเก็บไว้ด้วย เผื่อไว้เป็นอนาคตไปต่อยอดได้อีกครับ เทอมนี้ก็ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มครับ ก็คือทำเกือบทุกหน้าที่เลย ตั้งแต่การเสนอประเด็น นัดแขกสัมภาษณ์ เรียบเรียง แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยเกือบทุกอย่างของงานเลยครับ สำหรับเทอมนี้ครับก็ทำไปทั้งหมด แปด งาน ตั้งแต่งานแรกก็จะเป็นเปิดตำนานตรุษจีน ปีศาจเหงียน งานที่สองก็จะเป็นอนิเมะรัก อันที่สามก็จะเป็นหนังรักต้อนรับวาเลนไทน์ครับ งานที่สี่ก็จะเป็นน้องไมค์ บิวตี้บล็อกเกอร์ใน TikTok ผู้ติดตามหลักล้าน ส่วนงานที่ห้าก็จะเป็นพี่บอล content creator พันล้านวิว ส่วนงานที่หกก็จะเป็นพี่รีวาย เส้นทางสู่นักข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดครับ ส่วนงานที่เจ็ดก็จะเป็นพี่ต้นหลิว จากตัวประกอบสู่นักแสดงนำ ส่วนงานสุดท้ายก็จะเป็นน้องฟิล์ม ยูทูบเบอร์ผู้ติดตามหลักล้านที่เป็นขวัญใจหนูน้อยหลายคนเลยทีเดียวครับ ประสบการณ์ความรู้ที่ได้นะครับสำหรับเทอมนี้ก็คือที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องการเขียน เพราะว่าเทอมนี้เราเขียนไปถึง แปด งาน แล้วแต่ละงานก็คือมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะ มันเหมือนเป็นการฝึกฝนทักษะการเขียนไปในตัว พอทำไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกว่าอ่านแล้วบทความมันน่าอ่านขึ้น เริ่มใช้คำที่มันสละสลวยมากขึ้น ก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราได้ติดตัวไปใช้ได้จริงในอนาคตแน่นอนเลยครับ และก็ที่สำคัญคือเทอมนี้เราจะสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่เป็นคนดังมีชื่อเสียง หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหลายคนเลยทีเดียว ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ฟังความคิดเห็นของพวกเขา มันทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจก็คือเหมือนอินตามไปกับแขกรับเชิญด้วย ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ข้อคิดจากเขา เพื่อที่เราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยครับ อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องของเวลา เพราะว่าสมาชิกในกลุ่มแต่ละคนมีเวลาเรียนกับเวลาว่างแทบไม่ตรงกันเลย มันทำให้เราต้องวางแผนกันค่อนข้างลำบาก ก็เลยจะต้องหาคนใดคนหนึ่งที่ว่างตรงกับแขกรับเชิญ เพื่อที่จะได้ไปสัมภาษณ์ได้ เราก็ต้องหาวันเวลาให้ดีเลยครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าเป็นอุปสรรค คิดว่าเพื่อนสมาชิกในกลุ่มบางคนก็ยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ ก็คือเรายังต้องคอยตามเพื่อที่จะได้งาน ก็คือถ้าไม่ตามเพื่อนก็เงียบไป ก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งครับที่จะต้องพูดคุยกัน สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจก็คือไม่ต้องลังเลเลยรีบเข้ามาสมัครเลยครับ เพราะว่าที่เนี่ยจะทำให้เราได้เรียนรู้เกือบทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นการเขียน การตัดต่อคลิป การเรียบเรียง การสื่อสาร ทำกราฟิกหลายอย่างมาก ก็คือที่เนี่ยมันจะทำให้เราได้ค้นพบตัวเองด้วยว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็คือไม่ต้องลังเลเลย แค่รู้สึกว่าอยากลองทำก็สมัครมาเลยครับ ขอบคุณครับ